อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว Unseen ของแม่ฮ่องสอนที่พร้อมเปิดอ้อมกอดต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ดอยปุยหลวง บ้านแม่ฮี ตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนครับ นายเชษฐาโมสิกรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำทีมสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวดอยปุยหลวง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความงดงาม ในมุมมองทิวทัศน์รอบทิศ 360 องศา ที่บ้านห้วยฮี ตำบลห้วยปูลิงครับ ที่นี่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพันไม้ และดอกไม้พื้นถิ่น ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 1,750 เมตร และที่นี่เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ เช่น ช้างแดง ช้างเหลือง เอื้องงาช้าง เอนอ้า มหาพรหมราชินี นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยังได้มอบแนวทางการพัฒนาอาชีพ ทอผ้าปากยอ ให้มีความทันสมัย เน้นผ้าทอย้อมสีธรรมชาติ ปรับตามยุคสมัย แต่ยังคงอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ รวมทั้งให้มีการขยายผลการปลูกกาแฟในพื้นที่ตำบลห้วยปูลิง 11 หมู่บ้าน เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงการท่องเที่ยวโดยชุมชน ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ย้ำว่าจากนี้ต้องเพิ่มการบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งการให้บริการ ความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว และการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน คณะกรรมการกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านห้วยฮี ประธานกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลห้วยปูลิง กลุ่มกาแฟอินทรีย์บ้านห้วยฮี และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอย่างดียิ่ง โดยจากนี้จะมีการขยายผลการพัฒนาให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไปครับ